บิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างในด้านขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอันดับที่ 14 ของตารางครับเกมนี้จะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับที่ 5 ของลีกนั่นเองนะส่วนคู่นี้ครับเราส่องฟอร์มไปที่ผลงานนะครับในฤดูกาลที่แล้วครับปรากฏว่าใครเป็นทีมเยือนนะครับทีมนั้นบุกเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จโดยเฉพาะอาร์เซนอลนะบุกอัดทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่สนามครับลอนดอนสเตเดียมไปแบบขาดลอยถึง 6 ประตูต่อ0เลยทีเดียวครับและก่อนเกมคู่นี้ครับในมุมมองต่างประเทศยังยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับกับเงื่อนไขวันนี้แรงพอสมควรนะครับจะต้องบุกไปชนะอย่างน้อย 1 ตุงครับเชียร์ฟรี 2 ตุงได้ฮิวครับก็ต้องบอกเลยแล้วกันนะครับผลงานของคู่นี้เนี่ยตอนถ้าวัดกันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่เกมรุกครับถ้าใครเจาะลึกไปที่เกมรุกของอาร์เซนอลในช่วงหลังตั้งแต่ได้มาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาเนี่ยบอกเลยว่าเกมรุกอันตรายมากๆยังไงคู่นี้วัดใจครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอมองไปที่ทางด้านของทีมคู่มาเยือนนะครับอย่างด้านอาร์เซนอลประตูแรกมาไวครับมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง 2 ประตูอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้